เห็นหน้าเงียบๆกิ๊กเพียบนะคะ เห็นหน้าเงียบๆนะเก็บเรียบเลยนะ เห็นหน้าเงียบๆกิ๊กเพียบนะคะ เห็นหน้าเงียบๆน้องฟาดเรียบระวังไว้นะเห็นหน้าเงียบๆกิ๊กเพียบนะคะ เห็นหน้าเงียบๆนะเก็บเรียบเลยนะ กิ๊กอยู่ในตู้ชู้อยู่ใต้เตียงแฟนเก่าอยู่นอกระเบียงคนเลี้ยงกำลังจะมากิ๊กอยู่ในตู้ชู้อยู่ใต้เตียงแฟนเก่าอยู่นอกระเบียง ไฟไหม้เดินปรีกันมาทำเป็นสื่อใสๆต้องไม่รู้ภาษีภาษาให้พูดฉันเรียกออกมากันทำท่าทำทีเป็นอายตั้งท่าว่า innocent มือเหมือนเป็นคุณยายแต่เบื้องหลังร้ายจะตาย เธอแอบกินละลายแล้วล่ะเห็นนางเงียบๆกิ๊ก นะคะเห็นนางเงียบๆน้องฟาดเรียบระวังไว้นะ เห็นนางเงียบๆกิ๊กเพียบนะคะเห็นนางเงียบๆนะเก็บเรียบเลยนะ ไม่ฟังก็ใจไม่สนจะจะปลอมใจจะทำไมอะไปแอบกินกันไกลๆทำง่ายๆไม่มีปัญหาให้กินกันแบบฟรีๆชื่อเสียงก็ชื่อราชานิ่งๆแบบนี้อัตนา นี่แหละโออินตับละแม่ จึงเสียจังต้องมอบรางวัลเป็นของกำนันให้นางไว้ใช้ มีซื้อมากับผลไม้ แถมมะม่วงเรียบไว้ให้กิน เห็นนางเงียบๆกิ๊ก นะคะเห็นนางเงียบๆในฟาดเรียบระวังไว้นะ เห็นนางเงียบๆกิ๊กเงียบนะคะเห็นนางเงียบๆนะเก็บเรียบเลยนะ ชู้อยู่ใต้เตียงแฟนเก่าอยู่นอกระเบียงคนเลี้ยงกำลังจะมากิ๊กอยู่ในตัวชู้อยู่ใต้เตียงแฟนเก่าอยู่นอกระเบียง แฟนไม่เดินเรียนกันมาทำตัวสวยๆใสๆทำไม่รู้ภาษีภาษาจู่ๆจะเลือกออกมาก็ทำท่าทำทีเป็นอายสร้างภาพว่า innocent ดื้อเหมือนเป็นวุ่นวายแต่เบื้องหลังร้ายจะตาย เธอแอบกินเลยเลยเลยล่ะเห็นนางเงียบๆกิ๊กเงียบนะคะเห็นนางเงียบๆแล้วฟาดเรียบระวังไว้นะเห็นนางเงียบๆกิ๊ก นะคะเห็นนางเงียบๆแล้วแกเรียบเลยนะเห็นนางเงียบๆกิ๊กเงียบนะคะเห็นนางเงียบๆแล้วฟาดเรียบระวังไว้นะ เห็นนางเงียบๆกิ๊กเงียบนะคะเห็นนางเงียบๆแล้วแกเรียบเลยนะ เห็นนางเงียบๆกิ๊กเพียบนะคะค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับนะครับพี่ๆทีมงานจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด นะครับท่านพันเอกณรงค์ตันติสิทธิพรนะครับท่านเป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจแล้วก็ท่านนะครับพันโทเอกพลเลขนอกนะครับผู้บังคับกองพันฐานราบที่สามกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับค่ายกรมหลวงนะครับนราธิวาสราชนครินทร์นะครับตำบลมะลือบัวออกนะครับปีเหลงนะครับ อำเภอเจาะไอร้องพี่ๆเขานะครับมาจากอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสนะครับเพื่อที่จะมาแสดงนะครับให้กับพวกเราได้รับชมนะครับสนุกสนานกันนะครับตรงนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือกับให้กับพี่ๆเมื่อกี้อีกหนึ่งครั้งครับทั้งชุดเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรม